เป็น SR เลยครับ เย็ดเค <laughs> โอ้โห คุณพระคุณเจ้าครับซองแรกครับ โอ้โห คือ คนที่เหลือก็ปิดไลฟ์ไปเลยครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับซุปเปอร์ไซย่า4ครับของซุนโกคูนะครับ นี้เป็นร่างหลังจากที่ ได้อาบพระอาทิตย์นะครับ แล้วก็จะกลายร่างเป็นลิงไหม ไม่นะ ไม่กลายร่างเป็นลิงนะครับ แล้วก็ควบคุมได้นะครับ แล้วก็เลยเป็นซูเปอร์ไซย่า4นะครับ คือดึงพลังของเกรดแอปมานะครับ ของลิงมา โอ้โห ยินดีด้วยครับ ไปข้างหลังครับเป็น SPR ครับ โอ้โห ไม่รู้จะพูดว่าไงครับ อันนี้คือใบสุดแล้วนะครับของ SPR ครับ ของซีรีส์ Cross World นี่คือใบสุดแล้วนะครับ โคตรสวยครับนี่ครับ เป็นร่างธรรมดานะครับ ก่อนที่จะแปลงเป็นร่าง4นะครับ SPR นะครับ อ้าวใบ SR ครับอ่ะมันจะฮิตรัวๆก็ให้มันเป็นอย่างนั้นไปนะครับเฮ้ย <laughs> คุณพระครับมันต่อกันเลยครับวินออนสลาร์กนะครับ ของซุนโกคูนะครับซูเปอร์ไซย่า4ครับ SR มาแล้วครับ1แตก1ครับ SR มาก่อนครับ โอ้โห บาดักครับ 30,000 เลยนะครับ พลังเอาบาดักครับ Combat Instinct นะครับ บาดัก โอ้โห SR ว่ะคุณซี จะทิ้งคนอื่นไปอย่างนี้เลยเหรอครับ ไปเร็วไปด่วนเลยครับ <laughs> โอ้ ซุปเปอร์ไซย่า4ครับ คุณโกคูนะครับ Conqueror of Evil ครับ SR ครับ คุณสกายยอดอย่าไปยอมครับ ดวงโคตรสุดเลย3อันเนี้ยของแกเลยมั้งเนี่ย คุณสกายยอดนะครับ SR อย่าไปยอมครับ อย่าไปยอมซุนโกฮังครับมาทั้งบ้านครับ ซุนโกฮังนะครับ Beyond the Ultimate ครับซุปเปอร์ไซย่าเป็น X ด้วยนะครับ SPR ครับ SPR ครับผม ของคุณฮาร์ดนะครับ คุณฮาร์ดแม่งลงอันเดียวด้วย <laughs> มาครับ คุณฮาร์ด <laughs> คุณฮาร์ด เอาโกฮังครับอ้าวโกฮังก็สุดยอดแล้วครับโกฮัง X นะครับ ก็คือใบสุดของโกฮังซูเปอร์ไซย่า4นะครับ Beyond the Ultimate นะครับเป็น SPR ครับ โอ้โห ไม่ประทับใจครับมาโอ้ย เฮีย God Pack นะครับโอ้โห โอ้ โอ้ โอ้มันช่างจ้าซะเหลือเกินนะครับเนี่ย มันแทบไม่ต้องลุ้นแล้วครับมันเป็นใบแลครับโอ้โห อ่ะ ใบแลครับอ่ะมัมเท่งโหน่งก็ช่างแม่งครับเอาใบอื่นครับ ดูจะน้ำบ้าครับ โอ้โห12ใบครับ บูมาครับมึงก็เอาใบดีๆมาให้หน่อยครับใบที่17ครับ เป็นใบเวคเคนด้วยนะครับ อ้าวจันน้ำบ้าเป็นใบเวคเคนครับ หมายเลข17ครับ แล้วก็เป็น บูไม่ใช่บูมาครับหมายเลข18ครับหมายเลข17หมายเลข18อยู่นั่นนะเอาเบจิต้าครับแล้วน่าจะปิดด้วย SR นะ ปิดด้วย SR ครับ เบจิต้าครับยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพียงคุณเปิดได้ God Pack นะครับคุณจะได้ SR 2ใบนะครับ โทรมาเลยครับ โอ้โห ครับ เป็น SPR ครับ กูก็ไม่รู้จะปิดไปทำไมนะ SPR ครับ คุณวิสารครับ โอ้โหครับเด็กหลังห้องครับ ทุกคนนะครับเมื่อกี้เป็นแบ็กมาร์กนะครับเบจิต้านะครับแล้วก็เป็นโอ้โห มันยิ่งกว่าเดิมครับอันนี้ใบสุดท้ายแล้วนะครับของแบ็กมาร์กไซย่านะครับ ของเบจิต้านะครับโอ้โอ้